สวัสดีครับ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker วันนี้นะครับผมเอาสินค้าตัวหนึ่งนะครับมาฝากให้ทุกคนรู้จักกันคือ kase Mirror Filter นะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นช่างภาพนะครับหรือว่าเป็นคนที่เล่นเลนส์มือหมุนมาตั้งแต่สมัยเดิมเนี่ยน่าจะเคยรู้จักตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเลนส์ mirror นะครับของซัมยังเองก็มีนะครับเลนส์ mirror เนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่ 300 500 เป็นระยะ tele เกือบทั้งหมดนะครับซึ่งเอกลักษณ์ของเลนส์ mirror ครับก็คือแบบนี้ครับ นี่คือด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีจุดอยู่นะครับเป็นกระจกอยู่ข้างในครับเพื่อสะท้อนระยะของ focal length นะครับทำให้เลนส์ขนาดเล็กเนี่ยมีทางยาวโฟกัสที่มากขึ้น หลายๆค่ายก็พยายามจะทำกลับมาใหม่เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ซัมยังเนี่ยเลิกผลิตไปแล้วนะครับทีนี้ทำไมผมเอาตัวนี้มาบอกให้ฟังนะครับตัวนี้เอกลักษณ์ของเลนส์ mirror นะครับข้อหนึ่งที่เราทุกคนชื่นชอบกันคือโบเก้ที่ได้เนี่ยมันจะเป็นโบเก้แบบโดนัทนะครับทีนี้โบเก้โดนัทเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เห็นไหมครับโบเก้โดนัทเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบโดยเฉพาะคนที่แบบเล่นเลนส์มือหมุนสมัยเก่าเพราะว่าค่อนข้างชอบโบเก้กันแต่ในการใช้งานจริงเนี่ยมันโคตรยากเลยครับเพราะว่าคุณลองคิดดูก่อนนะว่าเลนส์ tele เนี่ยเห็นตัวเล็กแค่นี้นะครับคุณต้องห่างไกลจากแบบเนี่ยเท่าไหร่ในการถ่าย portrait นะครับที่สำคัญคือคุณใช้มือถ่ายเนี่ยมันจะไหวมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเลนส์ tele เนี่ยการสั่นเนี่ยมันค่อนข้างเกิดขึ้นง่ายอยู่แล้วเพราะนั้นการถ่ายมันจะค่อนข้างยากนะครับบางทีเราต้องใช้ขาตั้งกล้องบางทีเราต้องใช้เวลากับมันนิดนึงตัวแบบก็อยู่ไกลในการที่จะ control ตัวแบบอีกเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้งานยากนะครับทีนี้ที่ผมแนะนำไปเมื่อตอนต้นคือนี่ครับ kase mirror filter ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับทำไมนะครับเขาถึงบอกว่าตัวนี้มันช่วยให้โบเก้โดนัทได้นะครับโอเคครับนี่เลยครับตัวที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เลยครับ นี่คือ kase mirror filter นะครับซึ่งถ้าเราดูบริเวณด้านหน้าของตัวเลนส์นะครับ mirror ของตัวซัมยังนะครับโอเค เลนส์ mirror ทุกตัวบริเวณด้านหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าชิ้นตรงนี้มันจะเป็นชิ้นกระจกเพื่อสะท้อนทางยาวโฟกัสภายในตัวเลนส์นะครับมันจะเป็นแบบนี้เพราะนั้นโบเก้ที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นโบเก้โดนัทเพราะฉะนั้นฟิลเตอร์ตัวนี้ของ kase เนี่ยเขาออกแบบมาให้โบเก้ที่ได้นะครับกลายเป็นโบเก้โดนัทเหมือนกันทีนี้เขาผลิตกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ ทีนี้หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยผมเอาฟิลเตอร์ธรรมดามาได้ไหมแล้วติดกระดาษดำลงไปเลยปรากฏว่ามันอาจจะทำได้นะครับแต่มันไม่เนียนครับต้องขอบอกว่าเพราะว่าระยะของการ ตัวโฟกัสเนี่ยแล้วก็ตัวกระจกที่ปิดเข้าไปเนี่ยเราสามารถเอากระดาษดำมาปิดได้ก็จริงครับแต่ว่ามันให้ผลที่ไม่เนียนตาเท่าไหร่ ของ kase เนี่ยเขาใช้วิธีการทำคือกระจกแบบแซนด์วิชนะครับคือประกบหน้าหลังนะครับตัวจุดดำที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่สะท้อนแสงนะครับแล้วก็ไม่มี reflect ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยเขาวัดองศาออกมาที่แน่นอนแล้วนะครับว่าเกิดโบเก้โดนัทแบบง่ายนะครับไม่ว่าคุณจะใช้กับเลนส์อะไรก็ตาม ตัวนี้เคลือบนะครับ UV แล้วก็ multi-coat ให้เรียบร้อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันป้องกันน้ำนะครับป้องกันแสง UV นะครับและที่สำคัญการประกบของเขาเนี่ยเป็นแบบแซนด์วิชให้เป็นกระจกชิ้นเดียวด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างใช้งานสะดวกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวช่วยง่ายๆทีนี้คุณไม่จำเป็นต้องใช้เลนส์ tele ขนาดนี้300 500 หรือว่า 1,200 ในการถ่ายแบบเพื่อให้เกิดโบเก้โดนัทอย่างนี้ต่อไปคุณใช้เลนส์ระยะธรรมดาที่โบเก้ขึ้นง่ายๆก็ได้มันจะเป็น35 50 หรือ 85 เลือกที่โบเก้ง่ายๆก็ได้ครับแล้วทีนี้เนี่ยคุณก็แค่ใส่ตัวฟิลเตอร์ที่เป็น Mirror Filter ตัวนี้เข้าไปจบแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายกว่าเดิมคุณถือถ่ายได้ control แบบได้และที่สำคัญคุณอยากให้เกิดโบเก้ตอนไหนมันทำได้ง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นตัวช่วยง่ายสำหรับช่างภาพเลยครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทดสอบตัว kase Mirror Filter นี้ในการใช้งานจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิดีโอนะครับหรืองานถ่ายภาพนิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันให้ผลแบบนั้นไหมนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ